ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตสาขาวิชาพยาบาลศาสตร์ทุกคน ที่ประสบความสำเร็จในการศึกษา และเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้ คณาจารย์ทุกคนในสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ รู้สึกภูมิใจและดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกคนประสบความสำเร็จ ซึ่งความสำเร็จที่ได้มาไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ซึ่งต้องใช้ความทุ่มเท มีมานะพยายาม และฟันฝ่าอุปสรรคค่อนข้างมาก ในที่สุดทุกคนก็สำเร็จแล้ว และเริ่มชีวิตการทำงาน ซึ่งการทำงานจะประสบความสำเร็จได้นั้น อาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลการเรียน แต่จะขึ้นอยู่กับความมานะ ความทุ่มเทเช่นเดียวกัน และครูจะยินดีเป็นอย่างยิ่ง ถ้าทุกคนประสบความสำเร็จในการทำงานไปด้วย การทำงานในวิชาชีพการพยาบาลไม่ได้เป็นสิ่งยากเย็นอย่างที่คิด แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใช้ความพยายามเรียนรู้อยู่เสมอ ทั้งนี้การทำงานของเราอาจจะแตกต่างจากวิชาชีพอื่น เราจะต้องดูแลผู้ป่วย ซึ่งทุกคนไม่อยากสัมผัส และเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะรังเกียจ แต่การที่เราปฏิบัติได้ทำได้ เราต้องมีจิตใจที่สูงส่ง เพราะฉะนั้นให้ทุกคนได้คิดเสมอว่า คนที่มีจิตใจสูงส่งเท่านั้นจึงจะทำงานเหล่านี้ได้สำเร็จ การทำงานได้สำเร็จนั่นก็คือ เหมือนการที่เราได้ปฏิบัติธรรมได้บรรลุล่วง ให้พึงระลึกเสมอว่าการทำงานของเราคือการปฏิบัติธรรม แล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จในการทำงานตลอดไป สุดท้ายนี้ครูขอแสดงความยินดีอีกครั้ง และขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ในชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงานตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ